แล้ววันนี้ผมเอาวิธีการตัดโซ่ต่อโซ่มาฝากโดยใช้เครื่องมือแค่นี้นะนี่ตัวนี้ก็เป็นตะปูตะปูทั่วไปก็ได้นะแต่ผมใช้ตะปูคอนกรีตเนาะแล้วก็จะเป็นน็อตหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะอันนี้เป็นโซ่เบอร์ใหญ่เนาะอันนี้เป็นน็อตหรือจะใช้เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ว่าผมใช้เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ค้อนแค่นี้นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะเห็นไหม เป๊ะเลยนะครับ วิธีการต่อโซ่เนี่ยง่ายๆตัวข้อก็ขยับได้ตามปกตินะนี่นี่ตรงข้อต่อเนี่ยขยับได้ปกติเลยนะครับ อ่ะวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ผมทำมานะฮะ ก็โซ่ใหญ่อันนี้เป็นโซ่วิบากเนาะเป็น ที แปด เอฟ นะครับอันนี้โซ่เล็กของบิ๊กไบค์วิธีการทำก็เหมือนกันเลยนะครับไม่ยากนะครับ สวัสดีครับจุกมินิไบค์มาอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาต่อโซ่นะก็คือตัวบิ๊กไบค์เนี่ยส่วนมากเนี่ยอ่ามันโซ่มันชอบตกเนาะทีนี้ถ้าโซ่ตกเนี่ยก็มีวิธีแก้คือจะต้องต่อโซ่หรือว่าตั้งหางปลาใหม่แต่ส่วนมากเนี่ยที่ผมเห็นเห็นเนี่ยอ่าโซ่มันสั้นไปนะพอโซ่มันสั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย หน้าจานมันบิดเนาะมันจำเป็นต้องต่อโซ่นะครับเพื่อตั้งตัวหางปลาได้นะครับแล้ววันนี้ผมเอาวิธีการตัดโซ่ต่อโซ่มาฝากโดยใช้เครื่องมือแค่นี้นะนี่ตัวนี้ก็เป็นตะปูตะปูทั่วไปก็ได้นะแต่ผมใช้ตะปูคอนกรีตเนาะแล้วก็จะเป็นน็อตหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะอันนี้เป็นโซ่เบอร์ใหญ่เนาะอันนี้เป็นน็อตหรือจะใช้เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ว่าผมใช้เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ค้อน แค่นี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมีตัวตัดโซ่เนาะตัวตัดโซ่มีสองตัวเลยตัวใหญ่กับตัวเล็กเนาะแต่ตัวเล็กเนี่ยมันตัดโซ่ใหญ่เป็นเบอร์สี่สองศูนย์ถึงห้าสามศูนย์เนาะทีนี้โซ่ที่เราใช้กับบิ๊กไบค์ส่วนมากก็จะเป็นโซ่เล็กอย่างนี้เนาะ นี่เห็นไหม วัดเลยเห็นไหมตัวเข็มมันกับตัวเนี้ยมันก็ มันใหญ่นะทีนี้ผมก็เลยว่าจะเอาวิธีการตัดโซ่ต่อโซ่มาฝากทุกคนนะครับไปเดี๋ยวเราไปตัดโซ่ต่อโซ่กันเลยดีกว่านะครับอ่าอันนี้เป็นโซ่ตัวบิ๊กไบค์จิ๋วเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูก่อนเนาะเพราะว่าก่อนที่เราจะต่อเราต้องตัดโซ่แบบเป็นเศษโซ่อย่างนี้ก่อนเนาะผมเอาเศษโซ่มาตัดกันก็วิธีการแรกนะครับให้วางไปอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ใช้ค้อนนะครับตอกให้ตัวลิ่มเนี่ยมันหล่นลงไปก่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมตอกให้ดูก่อนเนาะ อ่านี่นะ ตอกให้ลิ่มมันลงไปนะ อ่าประมาณนี้เนาะพอลิ่มมันตรงนี้มันลงไปแล้วเนาะ มันลงไปแล้วเนาะเราก็ใช้ตะปูคอนกรีตเนี่ยตอกตรงนี้ลงไปเลยนะครับ อ่า ใช้ปูคอนกรีตวางนะ เด็กๆก็ถ้าเกิดไม่ถนัดก็ให้ผู้ใหญ่ทำให้เนาะระวังมือด้วยนะครับ นี่ตอกปุ๊บมันก็จะลงไปอย่างนี้เห็นไหมทุกคนนี่ประมาณนี้เห็นไหม ก็ ต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ อืม ต่ออีกตัวหนึ่งมันก็จะหลุดอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม เป็นชิ้นอย่างนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นข้อใหม่อย่างนี้เนาะทีนี้ ผมมีตัวโซ่เนาะเป็นตัวโซ่ของบิ๊กไบค์จิ๋วเนี่ยแหละนะครับ อันนี้เป็นโซ่ standard ติดรถมาเลยนะครับทีนี้ตัวโซ่ standard ติดรถเนี่ยส่วนมากจะต่อประมาณเนี่ยหนึ่งข้อนี้แหละหนึ่งข้อตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาตัดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เอานี้มาต่อเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดอันนี้อีกรอบนะ อันนี้แบบว่าเป็นโซ่เต็มๆเลยนะของบิ๊กไบค์จิ๋วนะครับ เราก็ใช้วิธีเดิมนะครับผม ก็คือตอกมาเลยฮะ นี่ นี่ แล้วก็ใช้ตะปูนะครับ ใครใช้เป็นไขควงหรือตะปูอะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ผมใช้เป็นตะปูเนาะ เนี่ยก็ลงมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ปุ๊บอีกทีนึงเนาะ อ่ะ เนี่ยเด็กๆต้องระวังนะ จับให้แน่นให้มั่นนะ ลองดีนะครับ ปุ๊บเนี่ย มันลื่นเนาะ มันเป็นกระเบื้องนะครับ อ่าหลุดแล้วนะครับนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เอ่อเราจะต้องต่อตัวริมตัวเนี้ย ให้ลงไปเสมอนะครับให้ลงไปเสมอเหมือนกับโซ่เดิมอย่างนี้เลยนะเห็นไหมตัวริมมันขึ้นมานะครับถ้าต่อให้ลงไปเสมอนะครับเดี๋ยวผมต่อให้ดูก่อนนะครับเหตุผลที่จะต้องต่อเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับผมนี่นะผมต่อไปก่อนนะครับ ให้มันไปเสมอนะอย่าให้มันมิดจนเกินไปนะครับนี่เสมออย่างนี้เนาะเห็นไหมครับ เสมออย่างนี้เดี๋ยวต่ออีกข้างนะครับ วิธีนี้สามารถต่อโซ่ใหญ่ได้ด้วยนะตัดต่อโซ่ใหญ่ได้ด้วยนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้อย่างนี้นะนี่เสมอเหมือนของเดิมเลยนี่นี่เสมอเหมือนกันเลยเห็นไหม เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับให้เราร้อยใส่อันเดิมนะครับแล้วอันนี้เป็นโซ่เก่านะครับโซ่เก่าที่เราอ่าตัดมาตอนแรกนะครับแล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้วางไปเลย ปุ๊บ เนี่ยนะฮะ วางไว้ให้มันเสมออย่างนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม พอวางเสมออย่างนี้แล้วเราก็ค่อยๆต่อนะครับระวังมือนะครับ โซ่มันเล็กนะฮะถ้าโซ่ใหญ่ก็จะง่ายกว่านี้นิดนึงนะครับ นี่ตอกนี้ นี่นะฮะพอต่อมาอย่างนี้เสร็จแล้วมันยังลงไม่สนิทใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมต่ออีกทีเนาะ นี่เราลงไม่สนิทนะครับกลับด้านครับผม กลับด้านอย่างนี้ฮะ ด้านบนอย่างนี้เนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวตอกแรงนะฮะตอกแรงมันจะลงลึกไปนะครับ นี่มันจะลงพอดีเลยเห็นไหม แต่ถ้าตอกแรงไปนะครับตัวนี้ตัวโซ่มันชิดไปนะครับตัวข้อต่อเนี่ยมันจะขยับไม่ได้อย่างนี้นะครับอันนี้มันขยับได้เห็นไหม อันนี้คือระยะเท่ากับของเดิมที่มันมากับตัวโซ่เลยนะ ก็ใช้วิธีนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม ต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ต้องต่อตัวริมนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ ก็ค่อยทำนะครับต้องใจเย็นๆนิดนึงนะฮะตัวนี้ อ่า ตัววิบากจิ๋วก็ใช้ได้นะครับใช้วิธีนี้ในการทำเลยนะครับผม นี่นะครับใส่ไปเลยครับปุ๊บนะครับแล้วก็อันเดิมก็ใส่เข้าไป ก็ใช้วิธีเดิมนะครับแล้วก็เอาตัวตัวนี้ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง นี่ กลับด้านครับกลับด้านเราก็ต่อลงไปนะครับ นี่ อันนี้นะครับต่อลงไป ดูก่อนนะครับว่ามันได้ไหมโผล่ไหมเอาโผล่นิดหน่อยแล้วก็เอาอีกหน่อยนะครับ เพื่อระยะมันจะได้ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะเห็นไหม เป๊ะเลยนะครับ วิธีการต่อโซ่เนี่ยง่ายๆตัวข้อก็ขยับได้ตามปกตินะนี่นี่ตรงข้อต่อเนี่ยขยับได้ปกติเลยนะครับ อ่ะวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ผมทำมานะฮะ ก็โซ่ใหญ่อันนี้เป็นโซ่วิบากเนาะเป็น ที แปด เอฟ นะครับอันนี้โซ่เล็กของบิ๊กไบค์วิธีการทำก็เหมือนกันเลยนะครับไม่ยากนะครับใช้แค่สามอย่างนี้นะอันนี้ก็จะเป็นน็อตตัวใหญ่ตัวเล็กเอาแล้วแต่สะดวกนะฮะเพื่อต่อออกนะครับผมใช้เป็นตัวโซ่โซ่เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ตะปูคอนกรีตนะฮะแล้วก็ค้อนนะครับผม โอเคแต่วันนี้ผมก็พาทุกคนมาตัดโซ่ประมาณนี้เนาะสำหรับบิ๊กไบค์หรือวิบากหรือจะเป็นโซ่เบอร์ใหญ่ๆของมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็ลองใช้วิธีนี้ได้นะครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผม jukminibike ด้วยนะครับผมไปแล้วนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ